ผมเรืองพจน์ธรนาถผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่หกจังหวัดเชียงใหม่ การส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรหรือ Agri - Map คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตสินค้าเกษตร ในเขตที่เหมาะสมน้อยหรือไม่เหมาะสม มีต้นทุนการผลิตสูง มีผลตอบแทนต่ำ เปลี่ยนไปเป็นการผลิตสินค้าเกษตรชนิดใหม่ ที่มีความเหมาะสม มีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานสินค้า สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่หกจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ดำเนินการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรของจังหวัดในภาคเหนือรวม สิบเจ็ด จังหวัด โดยในแต่ละจังหวัดจะพิจารณาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมตามแผนที่เกษตร นำไปใช้เป็นยุทธศาสตร์การส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรโดยยึดหลักตลาดนำการผลิต สำหรับตัวอย่างที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมการปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตสินค้าเกษตรที่มีความเหมาะสมตามแผนที่เกษตร ซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้เกษตรกรนำไปผลิตสินค้าเกษตรได้เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ตนเองครับ
ผม นายสมยงดวงจันทร์ครับ โครงการนี้มันก็เริ่มตั้งแต่ปีหกสามนะครับเนาะหกสามจนมาถึงณปัจจุบันนี้มันก็ได้สามปีแล้วนะครับเนาะแต่โครงการนี้มันก็ตอนแรกมันก็มีอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าคนนะครับที่ เข้ารวมกลุ่มนะที่นี่ก็มาปากันมาจัดตั้งกลุ่มปลูกก็เข้าเข้าเป็นปีที่สามครับปีนี้นะ ไปได้ความรู้จากพุ่นนะครับที่เป็นป้าไปดูงานนะครับหลายอย่างเนาะก็เลยมารวมกลุ่มกันคือว่าจะมาสร้างกลุ่มในหมู่บ้านของเขานะครับเนาะคือจะเปลี่ยนแปลงจากไอ้ข้าวโพดเนี่ยเคยทำข้าวโพดมาอยากจะลดข้าวโพดลงมาเป็นพืชตัวนี้นะครับเป็นพืชยืนต้นเนาะ ลดการทำข้าวโพดลงก็เลยจับกลุ่มกัน เทียตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะปลูกแปลงเนี่ยครับเป็นมะม่วงเนี่ยเลือกที่จะเป็นมะม่วงนะครับเนาะเพราะสภาพอากาศบ้านเฮานี่มันพอแล้วว่าไอ้พืชตัวอื่นนี่มันบ่เหมาะสมครับเป็นมะม่วงนี่มันมันมันจะทนต่อต่อสภาพพื้นที่ของบ้านเฮาได้ครับ คือตอนแรกก็คิดว่าไอ้ ข้าวโพดนี่เขาก็เป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับเนาะมันทำมามันก็เหมือนนะครับเนาะใจ ต้นทุนมันก็สูงอยู่นะคือต่อเสี่ยงต่อสารเคมีอย่างเยอะแยะมากมายนะครับเนาะผลผลิตออกมาถ้าปีใดถ้ามันไอ้ ผ้าฝนบ่อำนวยหรือว่าสภาพอากาศอย่างมันบ่ดีนะครับมันก็บ่ได้ปีนั้นมันก็ขาดทุนนะครับเนาะมันก็ใจต้นทุนสูงตัวนะครับเนาะเปิดมีโครงการเข้ามาก็เลยไอ้อยากจะลองปรับเปลี่ยนพลอยนะครับว่าลดจากข้าวโพดลงไม้นะครับเนาะมา ปลูกพืชยืนต้นเนี่ยเป็นชนิดที่ว่าเขาเรียกเป็นมะม่วงนะครับในกลุ่มของบ้านเฮาคิดว่ามันก็คงวันหน้าถ้ามันติดดอกติดผลออกมามันก็คงจะเป็นรายได้ที่สร้างรายได้ให้เขานะครับเนาะพืชตัวนี้เนี่ยมันมันก็ใจต้นทุนบ่ค่อยหลายนะครับเนาะลดการใจปุ๋ยใจสารเคมีใจอย่างลงไปนะครับเนาะ
ครับชื่อศักดิ์สิทธิ์ศรีวิชัยครับเกษตรจังหวัดน่านครับ คือด้วยจังหวัดน่านนะครับมี พื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญเป็นอันดับแรกนะก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าไร่ โดยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ปลูกในชั้นความเหมาะสมเล็กน้อยหรือ เอส สาม มีพื้นที่อยู่ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย กว่าไร่ คิดเป็น สี่สิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ปลูกในแผนที่เกษตรหรือ Agri-Map พื้นที่ที่ไม่เหมาะสมหรือ N มีพื้นที่เพาะปลูก แปดหมื่นสี่พันหกร้อย กว่าไร่ คิดเป็น สามสิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์ รวมพื้นที่ไม่เหมาะสมและก็พื้นที่เหมาะสมเล็กน้อย คิดเป็นร้อยละแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่อยู่ในแผนที่เกษตรหรือ Agri-Map ครับ ที่เหลือเป็นพื้นที่เหมาะสมปานกลางหรือ เอส สอง จำนวน สามหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าไร่ คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดเก้าเก้า แล้วก็เป็นพื้นที่เหมาะสมสูง เอส หนึ่ง ประมาณอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กว่าไร่ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ด้วยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากในจังหวัดน่านอย่างที่นำเรียนข้างต้น แล้วก็ปลูกในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม และก็เหมาะสมเล็กน้อย เป็นส่วนใหญ่ก็คือ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีอยู่ในแผนที่เกษตรหรือ Agri-Map จึงทำให้เกิดปัญหาในเชิงพื้นที่ เช่นต้นทุนการผลิตสูงครับผลผลิตที่ได้ไม่มีคุณภาพทำให้ราคาผลผลิตขายไม่ได้ราคาก็ราคาผลผลิตตกต่ำนอกจากนั้นก็มีปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้างในสิ่งแวดล้อม ปัญหาสุขภาพของเกษตรกร ปัญหาภูเขาหัวโล้น แล้วก็ปัญหาไฟป่าหมอกควันเป็นต้นนะครับที่ที่ประสบอยู่ครับ โดยการคัดเลือกพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจากเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมน้อยและไม่เหมาะสมนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรให้มาสมัครเข้าร่วมโครงการโดยพี่น้องเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการจะได้รับการถ่ายทอดความรู้การศึกษาดูงานการปลูกพืชทางเลือกใหม่นะครับแล้วก็ ตลอดจนการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็การสนับสนุนปัจจัยการผลิตที่จำเป็นเพื่อปรับเปลี่ยนไปสู่การผลิตเพื่อเศรษฐกิจชนิดใหม่ที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ผลตอบแทนแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
ผมนายนพรัตน์จิโนนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดน่านนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยได้รับเป้าหมายจำนวน สี่สิบ รายนะครับซึ่ง สี่สิบ รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราก็ดำเนินการรับสมัครเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายก็คือในพื้นที่ตำบลแม่สาครอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ได้รับ จัดสรรงบประมาณ จากกรมส่งเสริมการเกษตรอีกโดยมีจำนวนเป้าหมายอยู่ ยี่สิบ ราย ยี่สิบ รายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือขยายผลไปอีกหมู่บ้านหนึ่งในตำบลในพื้นที่ตำบลแม่สาครคือบ้านบ้านสาครนะครับบ้านสาครยี่สิบ ราย แล้วพอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตรอีกโดยมีเป้าหมายจำนวน ยี่สิบ รายเช่นกันนะครับซึ่งซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราก็ขยายผลไปในพื้นที่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับซึ่งในพื้นที่อำเภอ บ้านหลวงกับกับเวียงสาที่เราดำเนินโครงการเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยจะจำนวนมากนะครับแล้วก็จะเกิดปัญหาคล้ายกันก็คือปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงนะครับปัญหาสารเคมีตกค้างในในสภาพแวดล้อมนะครับซึ่งซึ่งการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงปี สองพันห้าร้อย ปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับแล้วก็ดำเนินการในแนวแนวแนวทางเดียวกันก็คือปรับเปลี่ยนจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นเป็นในส่วนในเรื่องของไม้ผลไม้ยืนต้นที่เหมาะสมกับเกษตรกรในพื้นที่เองนะครับที่ที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถทดแทนพืชเดิมคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีมีรายได้ที่ที่มั่นคงต้นทุนการผลิตพืชเศรษฐกิจน่ะน้อยก็คาดหวังว่าเกษตรกรจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ที่ดีขึ้นนะครับ
ผมนายธวัชชัยเขินเพชรนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสานะครับ สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิต คนละไม่น้อยกว่าสามไร่ ทั้งนี้เกษตรกรเองที่เข้าร่วมโครงการก็จะเป็นสร้างพื้นที่ต้นแบบในการปรับเปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นไม้ผลยืนต้นหรือเกษตรผสมผสานในพื้นที่และเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรรายอื่นๆในชุมชนที่จะหันมาปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนาะจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาเป็นเกษตรผสมผสานหรือไม้ผลยืนต้นในพื้นที่เพื่อสร้างเศรษฐกิจหรือว่ามูลค่าในระยะยาวนะครับและในอนาคตเกษตรกรสามารถต่อยอดไปถึงโครงการเกษตรแบบแปลงใหญ่ได้นะครับโดยการรวมกลุ่มแล้วก็มีพื้นที่ที่รองรับโครงการในอนาคต หลังจากที่เกษตรกรเข้าร่วมโครงการนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเข้ามาติดตามความก้าวหน้าของโครงการเป็นตลอดระยะระยะนะครับเพื่อที่จะว่าเราจะว่าพืชที่ปลูกไปมีความเจริญเติบโตเป็นยังไงมีปัญหาหรืออุปสรรคหรือว่ามีโรคมีแมลงอะไรหรือไม่นะครับเพื่อเราจะได้มาสร้างกระบวนการเรียนรู้ระหว่างเจ้าที่และเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพร้อมกันนี้เราก็จะได้ส่งเสริมและพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการรวมถึงการรวมกลุ่มในอนาคตเพื่อที่จะได้สร้าง การตลาดเนาะการผลิตแล้วก็ รวมถึงการขาย ที่เราจะสร้างองค์ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเกษตรกรในอนาคตต่อไปนะครับ
ครับผมนายอดุลสีเขียวครับ เคยปลูกข้าวโพดเนาะ ปลูก ยางพาราครับ ครับพอดีก็อยากจะปรับเปลี่ยนเนาะไอ้ ปลูกข้าวโพดมาหันมาปลูกพืชยืนต้นมันจะได้สบายขึ้นเนี่ยเนาะ สำนักงานเกษตรอำเภอเปิ่นเข้ามาติดต่อเนาะประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยไผจะปลูกมะม่วงไผจะ สนใจพืชยืนต้นเนี่ยเนาะ ครับเกษตรจังหวัดด้วยเปิ่นมาแนะนำเพื่อปลูก เพราะว่าต้องการจะเปลี่ยนข้าวโพดเพราะงานข้าวโพดนี่มันงานหนักครับงานหนักเขาต้องสู้แล้วก็อายุเขาก็แก่แล้วเนาะจะสู้ไปให้บ่ไหวแล้ว หันมาปลูกไม้ยืนต้นน่าจะดีกว่า ที่ว่าไป เรียกมะม่วงมาปลูกนี่เพราะไปศึกษาดูงานมาครับเนาะหันเป็น ติดเอ่อได้ผลผลิตดีผมก็อยากจะลองปลูกดู ครับสำนักงานเกษตรมันก็ได้มาสนับสนุนเนาะเอาก้าเอาอย่างมาให้ปลูก แล้วก็ให้ไปศึกษาดูงานต่างจังหวัดครับ ก็ได้ก้าได้อย่างมาปลูกไว้ครับมีอบรมการปลูกมะม่วงการปลูกมะขามเนาะครับเนาะมีการอบรมอยู่ ก็คาดว่าเนาะถ้าว่าเขาปลูกมะม่วงถ้ามัน ผลผลิตดีเขาก็จะส่งเสริมอาชีพของเขาขึ้นมาหลายๆอย่างเนาะจะได้สบายไป ดีกว่ามาหันมันยังปลูกข้าวโพดอยู่ได้เงินได้อย่างมาจุนเจือครอบครัวเนาะถ้าได้ขายผลผลิตออกมา
ขอเชิญชวนเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกหรือ Agri - Map นะครับ ก็มาสมัครหรือเข้าร่วมโครงการได้ที่เจ้าหน้าที่เกษตรประจำตำบลหรือสำนักงานเกษตรอำเภอได้นะครับ